เสื้อคับอกแก้ไขแบบไหน เดี๋ยวคลิปนี้อันจะอธิบายให้ฟังนะคะว่าเราจะแก้แบบไหนได้ คืออย่างนี้ค่ะ เสื้อเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าตะเข็บด้านข้างนะคะ มันพอที่จะขยายได้ไหม ถ้าหากว่าขยายได้ก็ขยายจากเกล็ดเลยขยายจากตะเข็บข้างค่ะได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าตัวนั้นนะคะ ไม่มีตะเข็บข้างเหลือก็จำเป็นจะต้องแทรกผ้าเข้าไปนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะอันจะอธิบายอยู่2อย่างคือขยายแค่อก กับขยายแบบยาวเลยทั้งตัวนะคะ ว่าเราจะแทรกผ้าแบบไหน ผ้าที่เราจะมาต่อนะคะ ก็แนะนำว่าควรเป็นผ้าที่สีเนื้อนะคะ ใกล้เคียงกันกับของเดิม เพราะว่าหลังจากต่อนะคะ มันจะช่วยทำให้ งานค่ะจะออกมาเนียนนะคะ งานจะออกมาสวยนะคะ ดูแบบว่าไม่แตกต่างจากของเดิมนะคะโอเค ก็อันดับแรกอะวัดก่อน วัดรอบอกก่อนนะคะ รอบอกเนี่ยเราจะวัดใต้รักแร้ตรงนี้เลยค่ะ วัดมาเลยจากซ้ายไปขวานะคะ ว่ารอบอกเนี่ยเท่าไหร่ แล้วเราต้องการขยายออกอยู่ที่เท่าไหร่ ถ้าสมมติว่าเราต้องการขยายออกนะคะ อยู่ที่ฝั่งละ1นิ้ว สมมติเนาะ ผ้าที่เราจะต่อนะคะ1นิ้วเนาะ ก็คือมันจะเป็นผ้าแถบแบบนี้ ที่เราจะมาต่อด้านข้างตรงนี้ค่ะ อยู่ที่เราจะขยายแบบไหน ถ้าหากว่าต้องการขยายทั้งตัว เราจะต้องตัดผ้านะคะ เป็นแถบตรงแบบนี้ โจทย์ก็คือเราจะขยายออกฝั่งละ1นิ้ว ฉะนั้นค่ะ ผ้าที่เราจะตัดเนี่ย เราจะตัดอยู่ที่2ชิ้นใช่ไหมคะ คือฝั่งซ้ายและฝั่งขวา ใช่ไหมคะ ความกว้างของผ้าตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ ถ้าเกิดขยาย1นิ้ว ต้องเผื่อไปอีก 0.5 เพื่อที่จะเผื่อเย็บตะเข็บด้านข้าง ก็ตัดอยู่ที่ 1.5 โอเคนะคะ ส่วนความยาวค่ะ ก็แล้วแต่ว่าวัดจากใต้รักแร้ตรงนี้ค่ะ ลงมา ต้องวัดลงมาเผื่อผ้าที่จะต้องพับทบด้วยนะคะ เพราะว่าชายเดิมเนี่ยมันจะต้องมีแบบพับทบขึ้นใช่ปะ ก็วัดจากตรงนี้ค่ะ ลงมาเท่าไหร่ สมมติวัดลงมาแล้วได้อยู่ที่ 14 นิ้ว นะคะ ก็นั่นหมายความว่าเราค่ะจะตัดผ้าอยู่ที่2ชิ้น ก็คือ 1.5 คูณ 14 นิ้วตัด2ชิ้นตรงนี้ โอเค ทีนี้ค่ะ พอเรามาต่อแบบนี้เสร็จปุ๊บ ช่วงลำตัวตรงนี้ต่อได้แล้ว ทีนี้ค่ะ ช่วงของแขนเสื้อตัวนี้ ตัวถูกขยาย สมมตินะคะ ตัวถูกขยาย เห็นไหมคะว่าวงแขนยังไม่ได้ถูกขยาย ฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเรานะคะทำการขยายโดยการแทรกผ้า ตรงส่วนของตรงนี้อกอะค่ะ ขยายเท่าไหร่ วงแขนตรงนี้จำเป็นจะต้องขยายด้วย แต่เรานะคะจะตัดค่ะเป็นผ้าสามเหลี่ยม ตัดแบบนี้นะคะ ความกว้างของตัวนี้ค่ะ ก็คืออยู่ที่ 1.5 เท่ากันกับตัวนี้นะคะ เท่ากันกับผ้าที่เราจะต่อ ส่วนของปลายตรงนี้ค่ะ ก็คือวัดจากปลายแขนตรงนี้ค่ะ ขึ้นมาอยู่ที่เท่าไหร่ล่ะ สมมติวัดมาแล้วอยู่ที่ 5 นิ้ว นะคะ ก็ตรงนี้ก็คืออยู่ที่ 5 นิ้ว ผ้าเนี่ยค่ะเราจะต้องตัดอยู่ที่2ชิ้นเหมือนกัน ก็คือเป็นฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนาะวิธีการก็คือพอเราได้ผ้าแบบนี้มาเสร็จเรียบร้อยค่ะเราก็เลาะเลยเลาะยาวนะคะฟึบฟึบ แล้วก็ต่อค่ะ ตัวเสื้อนะคะแล้วก็ต่อด้านบนค่ะที่เป็นแขนคือผ้าสามเหลี่ยมเนี้ยต่อแขนผ้าสามเหลี่ยมไอ้ผ้าสามเหลี่ยมตรงเนี้ย มันจะเป็นแบบนี้นะทุกคนไอ้สามเหลี่ยมมันจะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะตรงปลายแขนเท่าเดิม เนี่ยค่ะหลังจากแก้ออกมาก็จะได้แบบนี้นี่เลย ก็จะถูกขยายด้านบนเป็นผ้าสามเหลี่ยมนะคะที่เป็นแขนแล้วก็ด้านล่างก็คือเป็นแบบเป็นแถบตรงอันนี้ค่ะก็คือจะขยายได้ทั้งอกแล้วก็ลำตัวยาวมาเลย นะคะทีนี้ค่ะถ้าหากว่า เขาไม่ต้องการขยายทั้งตัวเขาต้องการขยายแค่อกนะคะส่วนของแขนเนี่ยทำเหมือนเดิม เนี่ยค่ะจะต้องตัดเป็นผ้าสามเหลี่ยมทีนี้จากที่เป็นแถบผ้าแถบตรงค่ะตรงนี้เราต้องตัดเป็นผ้าสามเหลี่ยมเหมือนกัน แบบนี้นะคะ ก็ตำแหน่งของอกเนี้ย มันจะอยู่ประมาณเท่านี้ทีนี้ค่ะเวลาที่เราจะต่อเนี่ยก็วัดจากอกตรงนี้นะคะลงมาค่ะมันจะอยู่ที่ประมาณ 7-8 นิ้ว นะคะวัดลงมาประมาณไหนเราสมมติ 7-8 นิ้วอยู่ประมาณเท่านี้ สมมติ 7-8 นิ้วอยู่ประมาณเท่านี้ทีนี้ค่ะเราก็จะต้องตัดนะคะ ผ้านะคะผ้าสามเหลี่ยมตรงนี้ก็จะอยู่ที่ความยาว 7-8 นิ้วตรงนี้เอามาต่อ ตรงนี้เลยพอหลังจากแก้มันก็คือจะสโลปกินเข้าไปหา ของเดิมเนี่ยค่ะอกก็จะถูกขยายละ ถ้าเป็นแบบนี้ค่ะมันจะขยายแค่อกกับแขนนะคะ ไป ตรงชายเสื้อเท่าเดิมเอวเท่าเดิมค่ะส่วนนี้ก็จะถูกขยายเห็นไหมคะก็คือเป็นผ้าสามเหลี่ยม2ชิ้นต่อกัน แบบนี้ เนาะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการค่ะสำหรับการต่อถ้าหากว่าคับแค่อกเราต้องการขยายแค่อกก็ต่อเป็นผ้าสามเหลี่ยม2ชิ้นเลยส่วนของตัวเสื้อส่วนของตัวแขนเสื้อ ต่อเสร็จก็เย็บวงแขนค่ะกลับเข้าไปเวลาที่เราทำอ่ะคือเราจะไม่ได้เย็บแบบ ยาวลงมาเลยนะทุกคน ถ้าหากว่าเราค่ะต่อผ้าเราทำตัดเป็นผ้าสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วเราเอามาต่อแบบเนี้ย มันจะไม่ค่อยสวยเดี๋ยวอันวาดให้ดู ของเดิมใช่ไหมคะเนี่ยค่ะพอมาต่อเสร็จมันจะหย่อนๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดเราเอาแบบนี้ค่ะ เอาแบบสามเหลี่ยมตรงนี้มาใส่เลย หรือว่าเย็บไอแถบตรงกับสามเหลี่ยมต่อกัน แบบนี้ใช่ไหมคะเย็บมาก่อนแล้วก็มาต่อกันเนี่ยค่ะมันจะไม่เข้ารูปวงแขนสวยมันจะทำให้ตรงนี้ค่ะกลายเป็นเหมือนเสื้อปีกค้างคาวค่ะมันจะหย่อนๆหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าใช้วิธีการตามหลักที่อันบอกไปก็คือต่อของใครของมันก่อน ตัวเสื้อก็ต่อของตัวเสื้อตัวแขนก็ต่อของตัวแขนแล้วก็มาเย็บวงแขนนะคะประกบทีเดียว นะคะ ก็จะทำให้งานออกมาสวย โอเคเนาะอันนี้ก็จะเป็นหลักการเป็นวิธีการค่ะในการขยายเสื้อที่ คับอกนะคะ โอเคเนาะลองเอาไปปรับใช้กันดูค่ะ